พระเอกได้รับความเจ็บปวด จิตมารยังคงย้ำว่าวัชระปราบมารไม่เคยละเว้นพวกมาร ยังไงเขาก็หนีไม่พ้น อาจารย์ร้องเรียกให้ตั้งสติ เจ้าสำนักเฉินขัดว่าหากพระเอกไม่งัดศรสังหารเทพออกมาเข่นฆ่าผู้คน คงไม่มีคนตายมากขนาดนั้น หรือจะบอกว่าเป็นฝีมือของนางเอก พอพระเอกได้ยินชื่อนาง ก็คิดถึงความเสียสละที่นางรับเอากระดูกมารมาไว้ในกายจึงไม่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าในกายของนางมีกระดูกมารอยู่ ในเมื่อทุกคนคิดว่าเขาเป็นทารกมารแล้ว ก็จะยอมรับเคราะห์กรรมนี้ไว้เอง อาจารย์เสียใจที่เขายอมรับผิด พระเอกบอกตอนที่ใช้ศรสังหารเทพช่วยคน ก็คิดว่าจะควบคุมพลังของมันได้ แต่ประเมินความสามารถของตัวเองต่ำไป จึงขอให้สังหารตนเสีย ตี้เหมียนยังไม่เลิกลา คิดว่าจอมมารเจ้าเล่ห์ควรจะนำอาวุธมารและกระดูกมารออกมาก่อนแล้วค่อยสังหารทิ้ง ในที่สุดเจ้าสำนักเซียนทั้งสามก็ใช้พลังดึงศรสังหารเทพออกจากร่างพระเอกได้สำเร็จ นางเอกในร่างเย่ซีอู้กำลังต่อสู้กับพลังมารที่ลายล้อมอยู่รอบกาย ที่แท้ฉงอี่ได้ปลุกนางให้ตื่นขึ้น ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพระเอกปฏิเสธว่าไม่เคยใช้ศรสังหารเทพฆ่าคน นางเอกเห็นภาพพระเอกกำลังถูกเหล่าเจ้าสำนักเซียนสอบสวน จึงรู้ว่าฐานะของเขาถูกเปิดเผย และกำลังตกอยู่ในอันตราย ก็จะรีบไปช่วย สองมารร้ายเห็นเจ้าสำนักเซียน พยายามจะดึงกระดูกมารออกจากร่างพระเอก ก็เตรียมเข้าขัดขวาง ฝ่ายนางเอกขี่ฉงอี่มาปกป้องพระเอก ไม่ให้ตายยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ พระเอกเห็นนางเอกปลอดภัยก็ดีใจ เจ้าสำนักเฉินโกรธนางเอกที่เข้ามาขัดขวางการลงทัณฑ์ นางเล่าว่าเดิมทีพระเอกเป็นกษัตริย์ของแคว้นจิงเมื่อห้าร้อยปีก่อน เขาก็คือร่างมารที่จอมมารได้เลือกไว้ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้กลายเป็นจอมมาร เพราะนางเป็นคนดึงกระดูกมารของเขาออกมาด้วยตนเอง พระเอกห้ามไม่ให้นางพูด แต่นางก็ไม่หยุด บอกว่าพูดปากเปล่าอาจจะไม่มีใครเชื่อ จึงขอให้เจ้าสำนักเฉินนำแผ่นหยกประจักษ์ใจที่สามารถดึงความทรงจำของคนออกมาได้ โดยที่นางจะยินยอมพิสูจน์สิ่งนี้ให้ทุกคนเห็น เจ้าสำนักเฉินยื่นวัตถุเวทให้นางเอก ทันใดนั้นภาพเมื่อครั้งที่เจ้าสำนักเหิงหยาง และเจ้าสำนักเซียวเหยาส่งนางเอกย้อนอดีตไปห้าร้อยปี เพื่อกำจัดจอมมารก็ฉายขึ้น พระเอกได้เห็นก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดครานั้นนางเอกจึงไม่ปล่อยให้ตนเองตาย แม้นางจะใกล้ชิดตนเพื่อต้องการจะสังหาร แต่ระหว่างนั้นก็ได้ทำอะไรเพื่อตนมากมาย โดยที่ตนไม่เคยรู้ นางเอกบอกว่าใช้พลังจากอัศนีเคราะห์ทำลายกระดูกมารของเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาจะไม่เป็นจอมมารอีก เจ้าสำนักเหิงหยางเพิ่งรู้ว่านางเอกย้อนเวลากลับไป และทำเรื่องมากมายเหล่านี้ด้วยตัวคนเดียว นางเอกกล่าวต่อ แม้มนุษย์จะเลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็สามารถเลือกทางเดินชีวิตของตนเองได้ แม้พระเอกจะเป็นทารกมาร แต่ไม่อาจเป็นจอมมารได้อีก กระทั่งตอนนี้ตะปูทั้งหกก็ยังติดอยู่ที่หัวใจของเขา แต่ว่าเขาจะไม่มีทางเปลี่ยนเป็นจอมมารได้อย่างแน่นอน หากไม่เชื่อแค่ตรวจสอบดูก็รู้ เจ้าสำนักเซียนใช้พลังสัมผัสได้ถึงหัวใจของพระเอกที่มีตะปูตอกอยู่ เจ้าสำนักเฉินไม่สนใจว่าพระเอกจะไม่มีกระดูกมารในเมื่อเขาคือทารกมารที่จอมมารกำหนดไว้แล้ว ก็ยังยืนยันจะกำจัดเขา นางเอกขอโอกาสให้พระเอกได้พิสูจน์ตนเองอีกครั้ง ไม่ควรสังหารคนบริสุทธิ์ไร้ความผิด เจ้าสำนักเฉินยังคงยืนกรานว่าลูกชายของตนตายโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ นางเอกอยู่ในที่เกิดเหตุก็บอกว่าเฉินมี่ถูกสองมารฆ่าตาย และที่พระเอกใช้ศรสังหารเทพก็เพื่อปกป้องชาวบ้าน เจ้าสำนักเหิงหยางเห็นเจ้าสำนักเฉินยังไม่ยอมรามือ จะเอาเรื่องพระเอกให้ได้ ก็รีบกล่าวว่าการที่เขาเกิดมาเป็นทารกมารนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในยามคับขันได้ใช้ศรสังหารเทพช่วยชีวิตคน เรื่องนี้ก็ประจักษ์แล้วว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผู้บำเพ็ญเซียนสมควรแยกแยะดีชั่วให้ได้เช่นกัน จึงอาสากักขังพระเอกอยู่ที่สำนักเหิงหยาง เพื่อขจัดพลังมารของเขา ในเมื่อไม่มีใครเข้าข้าง เจ้าสำนักเฉินจึงสะบัดหน้ากลับไป ซื่ออิงกับจิงเมี่ยกลับมายังเหวร้าง มันรู้ดีว่าสิ่งที่นางเอกพูดมาไม่ถูกต้องทั้งหมด กระดูกมารไม่สามารถถูกกำจัดออกไปได้ง่ายๆ ทันใดนั้นมีคนมารายงานว่าได้ขุดพบวังมารอันเป็นที่ที่จอมมารถือกำเนิด ซึ่งค้นหามาเป็นเวลาถึงห้าร้อยปี ไม่ว่ากระดูกมารอยู่ที่ใด ในที่สุดก็ต้องกลับมายังวังมาร ปี้เหมียนก็คิดว่าแม้กระดูกมารจะไม่ได้อยู่ในร่างพระเอก แต่มันยังไม่ถูกทำลาย จึงคอยดูว่าสองมารจะมีแผนการอะไรอีก สองเจ้าสำนักคุยกับตี้เหมียน เกี่ยวกับการเปิดโปงพระเอกว่าเป็นทารกมาร ตี้เหมียนเห็นเขานำศรสังหารเทพออกมาใช้ เหลือเพียงกระบี่ผาสวรรค์จอมมารอีกหนึ่งสิ่ง ก็จะทำให้จอมมารฟื้นคืนชีพ จึงรีบออกมาพูดความจริง ตนโดนจอมมารกักขังมานับหมื่นปี แถมเขายังฆ่าชูหวงซึ่งเป็นภรรยาตาย ด้วยความแค้นจึงพยายามหยุดยั้งการคืนชีพของมัน โดยไม่ทันได้ปรึกษาเจ้าสำนักเหิงหยาง จึงขออภัย แต่ก็คิดว่าเหตุการณ์บนเขาปราบมารนั้น ก็ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพระเอกด้วย ต่อไปเขาจะได้อยู่อย่างเปิดเผยไร้ข้อกังขา เจ้าสำนักเหิงหยางขอให้เจ้าสำนักเฉินร่วมกันใช้พลังเพื่อปิดผนึกกล่องเก็บศรสังหารเทพ เพื่อที่จะได้ไม่มีใครนำมันไปใช้ได้อีก เพื่อความสบายใจเจ้าสำนักเซียวเหยาได้มอบศรสังหารเทพไว้ที่สำนักชื่อเซียว เจ้าสำนักเฉินเจ็บใจที่ไม่สามารถแก้แค้นให้กับลูกชายได้ หากตนมีความสามารถได้เป็นผู้นำสำนักเซียน ถึงวันนั้นคงจะทวงคืนความยุติธรรมให้เขาได้ บัดนี้ได้ศรสังหารเทพมาครองแล้ว หากนำมันออกมาใช้ได้ หนี้เลือดนี้จะให้พวกเขาได้ชดใช้ พระเอกนึกถึงวันเวลาเก่าๆ ที่นางเอกคอยปกป้องและทำดีกับตน ที่แท้นางไม่ใช่เยซีอูแต่คือหลีซูซู นับจากห้าร้อยปีก่อนมาจนถึงตอนนี้ นางเอกช่วยตนครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่นึกถึงชีวิตตนเอง คราวนี้ตนเองควรได้ปกป้องนางบ้าง พอเห็นนางเอกฟื้นขึ้นมาก็รีบสวมกอด เขารู้ดีว่ากระดูกมารไม่มีทางกำจัดได้ และตอนนี้ก็อยู่ในตัวของนาง นางเอกไม่อาจปิดบังได้อีก พระเอกรู้ดีว่าสิ่งนี้ร้ายกาจเพียงใด เพราะสัมผัสมันตลอดเวลาที่อยู่ในร่าง นางขอให้เขาอย่าห่วง เพราะกายนางบริสุทธิ์ สามารถต่อกรกับพลังมารได้ สัญญาว่าจะมีชีวิตที่ยืนยาว แล้วเก็บมันเป็นความลับตลอดไป จากนั้นก็ให้พระเอกรักษาร่างกายให้หายดี หากต่อไปมีเรื่องราวใดเกิดขึ้น ก็ขอให้ร่วมกันต่อต้าน พระเอกได้ยินคำว่าร่วมกันก็รู้สึกดีใจ นางดีกับตนมาตลอด แต่เพิ่งมารู้เอาวันนี้ นางเอกแสดงความยินดีที่เขาสามารถเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่างสง่าผ่าเผย พระเอกขอเพียงมีนาง คนอื่นจะคิดยังไงล้วนไม่สนใจ ศิษย์พี่ใหญ่เห็นภาพตนเองจากแผ่นหยกประจักษ์ในอดีตของนางเอกมีตนอยู่ด้วย และจากที่พระเอกเคยบอก สหายเก่าของเขาชื่อว่าเซียวหลิน หน้าตาเหมือนตนไม่มีผิด ก็อยากจะรู้ว่าเซียวหลินคือใคร จึงมาขอร้องเจ้าสำนักเหิงหยางผู้เป็นอาจารย์ เล่าชาติกำเนิดของตนเองให้รู้ เมื่อได้รู้ก็เสียใจ จึงขอลงเขาไปบำเพ็ญตนสักพัก ศิษย์พี่ใหญ่เดินมาเรื่อยๆ จนถึงโรงปักผ้าของโม่หนี เมื่อนางเห็นเขากลับมาก็วิ่งเข้าไปกอด คิดว่าจะไม่ได้พบกับเขาอีกแล้ว นางเคยบอกหากเขามีเรื่องทุกข์ใจให้มาหา ไม่คิดว่าเขาจะได้พบเจอเรื่องทุกข์ใจเร็วเช่นนี้ จึงขอให้เขาอยู่กับนางที่นี่ ศิษย์พี่ใหญ่ตอนนี้มีจิตใจสับสนอ่อนแอ จึงตกลงจะอยู่เคียงข้างนาง เจ้าสำนักเซียวเหยาไม่ได้ข่าวสองมารอีก บัดนี้สอนสังหารเทพและผนึกล้างไขกระดูก ล้วนถูกปิดผนึกหมดแล้ว หากค้นหากระบี่ผาสวรรค์พบ ก็จะสามารถขัดขวางการคืนชีพของจอมมารได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ซื่ออิงกับจิงเมี่ยได้อาวุธมารไป ตี้เหมียนเสนอว่าหากสร้างเขตแดนพิทักษ์สองสิ่งนี้ได้สำเร็จ ก็จะทำให้คลายใจ เจ้าสำนักเหิงหยางเสนอให้ใช้เกราะหัวใจที่สามารถใช้ป้องกันมารร้าย ผนวกกับข่ายอาคมของสำนักเหิงหยาง ช่วยขยายเขตแดนคุ้มกัน แต่ตอนนี้เกราะหัวใจแตกร้าวต้องซ่อมแซม เจ้าสำนักเหิงหยางให้ใช้ค่ายกลหล่อหลอม นางเอกเสนอให้พระเอกรับหน้าที่นี้ เพราะเกราะหัวใจของเขามีความเกี่ยวข้องกันอยู่ อาจารย์อธิบายว่าในครั้งก่อนหมิงเย่เป็นคนสร้างเกราะหัวใจนี้ขึ้น ในฐานะที่เขาเคยได้สัมผัสกับหมิงเย่มาครั้งหนึ่ง จึงควรได้ทำหน้าที่นี้ เมื่อพระเอกนั่งบำเพ็ญเพื่อหลอมเกราะหัวใจ คราแรกก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆ อาจารย์บอกให้ใช้ใจสัมผัสดู จึงได้เห็นภาพในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ภาพคนรอบข้างที่รู้จัก มีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข ที่ผ่านมาตนมัวแต่หวาดกลัวในชะตาชีวิต และที่มาของตนเอง แต่สิ่งเหล่านี้เมื่อนำมาพิจารณา จึงได้รู้ว่าตนก็คือตน อาจารย์กล่าวแม้เขาจะเกิดมาเป็นมาร แต่หากมีจิตใจที่เมตตาบริสุทธิ์ จอมมารก็มิอาจตื่นขึ้นมาได้ สี่แดนสามภพก็นับว่าปลอดภัยอย่างแท้จริง พระเอกรู้สึกว่าตนเองบรรลุ สามารถใช้พลังได้อย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด บัดนี้กรอบหัวใจซ่อมแซมเสร็จแล้ว จึงขอมอบให้พระเอกเป็นคนดูแล อาจารย์รู้ว่ากระดูกมารอยู่ในกายของนางเอก ความจริงเจ้าสำนักเหิงหยางเดาแผนการของนางได้ตั้งแต่แรก แต่ไม่อาจเปิดโปงออกมา หากไม่สามารถนำกระดูกมารออกจากร่างได้ นางคงจะต้องอยู่ที่สัตว์สวรรค์ตลอดไป จึงถามความสมัครใจว่าพระเอกจะยินดีอยู่กับนางที่นี่ตราบชั่วนิรันดร์หรือไม่ พระเอกยินดีและจะคุ้มกันนางเอกตลอดไป เจ้าสำนักเซียวเหยาประชดว่านานๆจะรับลูกศิษย์ดีๆอย่างพระเอกได้สักคน กลับต้องมาเป็นลูกเขย แต่งเข้าสำนักเหิงหยางซะแล้ว พระเอกได้ยินศิษย์น้องถามนางเอกว่าในอดีตพวกตนรอดชีวิตจากจอมมารหรือไม่ เห็นทุกคนยังหวาดกลัวจอมมารอยู่ จึงคิดว่าจะต้องหาวิธีกำจัดมัน จึงจะทำให้ทุกคนไม่ต้องอยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวน นางเอกบอกระยะเวลาที่เขากับนางจะอยู่ร่วมกันยังมีอีกยาวนาน นางจะอยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ชวนไปเดินเล่น พระเอกเล่าให้นางฟังว่าแท้จริงแล้วสองเจ้าสำนักรู้ว่านางมีกระดูกมารและต้องการใช้พลังจากสัตว์สวรรค์ชะล้างพลังมารในกาย นางรู้สึกเสียดายแทนพระเอกที่ต้องมาติดอยู่กับนางที่เขาฉางเจ๋อ พระเอกไม่คิดจะไปที่ใดอีก มียันชมชีพที่นางเอกเคยสอนไว้ อยากไปที่ใดก็แค่นำยันนี้ขึ้นมาใช้ ห้าร้อยปีที่ตามหานาง เคยคิดว่าหากสวรรค์เมตตาให้ได้พบอีกครั้ง จะทำอย่างไรให้นางมีความสุข ดังนั้นไม่ว่าสิ่งใดที่สามารถทำให้นางมีความสุขได้ก็จะทำ นางเอกรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนเดิม ก็สงสัยว่าอยู่สำนักเซียวเหยาเรียนรู้สิ่งใดมาบ้าง พระเอกบอกว่ามากมาย แล้วให้สัญญาว่าจะอยู่กับนางที่นี่ไม่ผิดคำพูด กำลังจะสาบานด้วยชีวิต นางก็รีบห้ามไว้ แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างหวานชื่น นางต้องการทำสัญลักษณ์ที่หน้าอกของเขาเป็นรูปนกเฟื่องหวง จัดแจงแหวกหน้าอก จนได้เห็นแผลเป็นหกจุด อันเป็นรอยตะปูดับวิญญาณที่นางซัดใส่ นางก้มลงไปจูบ สร้างรอยแผลรูปนกปกปิดแผลเก่า เพื่อเป็นเครื่องหมายของความรักจากนาง แล้ว อี พี ที่ สามสิบห้า ก็จบลง ติดตามจันทราอัสดง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ